MeMonster
ตอนที่ สองร้อยสามสิบเอ็ด ร่างกายของฉันร้อนวูบวาบขึ้นมาอีกครั้ง เมื่อสัมผัสได้ถึงสายตาดิบเถื่อนจากเด็กหนุ่มในบ็อกซ์ของผู้ตี มีบางอย่างที่ยิ่งใหญ่ในศึกดวลระหว่างพิชเชอร์กับผู้ตี ที่ไม่มีที่ไหนเลียนแบบได้ ฉันรู้ดีว่าไอ้หมอนี่ตรงหน้ามีพรสวรรค์เหนือมนุษย์ แต่แค่พรสวรรค์มันไม่พอจะชนะเกมได้ ต่อให้ฉันมีระบบเมเจอร์ลีกก็ยังต้องฝึกหนักเอาเป็นเอาตายกว่าจะเก่งขึ้นมาได้ ฉันไม่ได้เกิดมาพร้อมพรสวรรค์อะไรหรอก แต่ในใจฉันคิดว่าระบบนี่แหละที่ช่วยเติมเต็มช่องว่างนั้น ยูตะส่งสัญญาณขอให้ขว้างลูกในโซนด้านใน หวังจะบีบให้ผู้ตีจบด้วยการฟาวล์หรืออย่างน้อยก็ให้ติดไม้ แต่ฉันส่ายหน้าฉันอยากเอาชนะอัจฉริยะคนนี้แบบขาดลอย ขว้างตรงกลางเลย หัวใจฉันเต้นแรงขณะที่กำลูกเบสบอลแน่นในถุงมือแนบอก แล้วในวินาทีถัดมาฉันยกเข่าซ้ายขึ้นก้าวเท้าไปข้างหน้าถ่ายน้ำหนักอย่างมั่นคง กึบ เสียงเท้ากระทบพื้นดังชัดเจนจนกลบเสียงผู้ชมในสนามแน่นขนัด แขนฉันเหวี่ยงออกไปสุดแรงจนหมวกหลุดปลิว เผยให้เห็นผมสีน้ำตาลเข้ม ทัตสึโอะกัดฟันแน่นดวงตาเปล่งประกายจ้องลูกเบสบอลไม่วางตา สัญชาตญาณบอกเขาว่าลูกนี้เร็วกว่าทุกลูกที่เคยเจอ แต่เขาก็ไม่ถอย ถ้าเขายอมแพ้ตอนนี้การเสียสละของเคเมื่อกี้ก็จะไร้ความหมาย ฮึบ เขาส่งเสียงคล้ายคำรามก่อนจะเหวี่ยงไม้เบสบอลสุดแรงเกิด และในวินาทีนั้นเองเขาก็เข้าใจว่ากีฬาเบสบอลมันสนุกยังไง เข้าใจว่าทำไมคนถึงหลงใหลมันขนาดนี้ ขณะที่สายตาตามลูกฟาสต์บอลไปเขาก็ผอยิ้มออกมาพร้อมกับคำพูดที่ไม่เคยคิดจะพูดมาก่อนในชีวิต สนุกจัง เฮีย ไม้เบสบอลฟาดโดนส่วนบนของลูกส่งลูกกลิ้งตรงไปทางนาโอกิที่ช็อตสต็อป ลูกเด้งไปตามพื้นก่อนจะถูกเก็บได้อย่างง่ายดายโดยเจ้าของผมหน้าม้า แต่ทัตสึโอะไม่แม้แต่จะเหลียวมอง เขาวิ่งเต็มฝีเท้าไปยันเบสหนึ่ง รอยยิ้มกว้างขึ้นเรื่อยๆ เฮีย เอา แม้จะพยายามสุดชีวิตแต่เขาก็ไม่ทันอยู่ดี ทัตสึโอะหอบหายใจเงยหน้ามองท้องฟ้า ดวงตาเริ่มรื้นน้ำตา ขอโทษนะเค เขาคิดในใจ แต่ถึงอย่างนั้นรอยยิ้มก็ยังไม่หายไป มันอาจจะเป็นแค่ช่วงเวลาสั้นๆ แต่เขารู้สึกได้จริงๆว่าเขาสนุกกับมัน เหลืออีกสองเอา เยี่ยมมากนาโอกิ ฉันมองตามร่างของทัตสึโอะที่เดินกลับไปยังดักเอาท์ รู้สึกเหมือนเด็กคนนั้นดูสดใสขึ้นกว่าเดิม เหมือนผ่านการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างมา ไอในดักเอาท์ถอนหายใจเฮือกใหญ่ เอามือดอกตัวเองพยายามสงบใจทั้งที่ทีมนำอยู่หลายแต้ม แต่เธอก็ยังรู้สึกกังวลอย่างบอกไม่ถูก ผู้ตีคนที่สอง left outfield ที่ฮารุ น่าเสียดายสำหรับชินจูกุผู้ตีคนต่อไปไม่มีไฟสู้เหมือนทัตสึโอะเลย ดูเหมือนจะร้องไห้ตั้งแต่ยังไม่ทันได้ตี สไตรค์ เทีย สไตรค์ เทีย สไตรค์เอา ทั้งสนามเงียบกริบขณะที่ผู้ตีคนต่อไปเดินขึ้นมา แต่ฝั่งโยโกฮาม่ากลับดูไม่ตื่นเต้นอะไร สำหรับพวกเขาเหลือแค่เอาเดียวก็จะได้เข้ารอบต่อไปแล้ว พ่อคิดว่าเขาทำได้ไหม ไดอิจิถามพลางนั่งเกร็งอยู่ที่ขอบที่นั่ง คริสบยักหน้า ต้องเชื่อสิ แต่ในใจเขาก็อดรู้สึกกังวลไม่ได้ โดยที่ไม่รู้เลยว่าครอบครัวตัวเองกำลังลุ้นอยู่ ฉันขยับคอเบาๆแล้วหันไปเผชิญหน้ากับเหยื่อรายต่อไป อีกแค่เอาเดียวก็เข้ารอบแล้ว เทีย สไตร เทีย สไตรสอง เทีย สไตรเอาเกมจบ ติง ทันใดนั้นเสียงเฮดังลั่นสนามก็ดังกระหึ่มขึ้นมา มันดังยิ่งกว่าตอนอื่นๆของเกมแสดงให้เห็นว่าทุกคนประทับใจแค่ไหน ฉันรู้สึกว่าร่างกายผ่อนคลายลงหลังจากเกร็งมานาน แต่ยังไม่ทันได้พักเพื่อนร่วมทีมก็กรูเข้ามารุมลูบหัวจนหมวกปลิวหายไปอีก สุดยอดเอส เราชนะแล้วเราชนะแล้ว ทีมยังคงฉลองกันอยู่พักใหญ่ก่อนจะเดินกลับไปยังดักเอาที่ซึ่งโค้ชกับผู้จัดการทั้งสามคนยืนรออยู่ ยินดีด้วยนะเคน โค้ชฮานาดะยื่นมือมาให้จับ เอ๋ฉันงงนิดหน่อยแต่ก็ยื่นมือไปจับกับเขา ไม่ใช่แค่ฉันที่งงทัศยาก็พูดขึ้นมาเหมือนเด็กขี้งอแง โค้ชแล้วพวกเราหลักไม่คิดจะยินดีกับทีมบ้างหรอ มันเป็นชัยชนะของทีมทั้งนั้นนะ โค้ชขมวดคิ้วพยายามกลั้นใจไม่ยกมือปิดหน้ามองทัศยะอย่างเหลือเชื่อก่อนจะส่ายหัว พวกนายไม่รู้หรอว่าเคนเพิ่งทำอะไรลงไป ทัศยะมองไปรอบๆเจอแต่หน้ามึนงงของทุกคนรวมถึงฉันด้วย อ้อเดี๋ยว มาโคโตะร้องขึ้นหน้าตาเปลี่ยนเป็นปลื้มสุดขีด เคนไม่ปล่อยให้ทัตสึโอะขึ้นเบสได้เลย นั่นแปลว่าเราจะได้กินราเมงมื้อเย็น สีหน้าทีมเปลี่ยนเป็นเข้าใจทันที ก่อนจะพร้อมใจกันตะโกน เย้ราเมง ราเมง ราเมง โค้ชฮานาดะกระพริบตาถี่ๆก่อนจะถอนหายใจดูเหมือนต้องสอนให้พวกนี้ใส่ใจเกมมากกว่านี้หน่อย ถึงแม้จะไม่ควรไล่ล่ารางวัลส่วนตัวมากเกินไป แต่ครั้งนี้มันสำคัญจริงๆ ไม่ใช่แค่นั้น เคนไม่ปล่อยให้ใครขึ้นเบสได้เลยต่างหาก เขาพูดขึ้นทำเอาทีมหยุดตะโกนทันที ลองดูจัมโบ้สกรีนสิ ทุกคนหันไปมองจัมโบ้สกรีนด้านหลังสนามพร้อมกัน เห็นชื่อของฉันขึ้นโชว์อยู่บนบอร์ด ในขณะเดียวกันเสียงประกาศก็ดังขึ้นจากลำโพง โยโกฮาม่าเอาชนะชินจูกุด้วยสกอร์ หกต่อศูนย์ ขอแสดงความยินดีกับเคนทาคากิสำหรับผลงานอันยอดเยี่ยมขว้างเพอร์เฟกต์เกมได้สำเร็จ เอ๋ เอ๋เพอร์เฟกต์เกมหรอ เพื่อนร่วมทีมทุกคนหันมามองฉันด้วยสีหน้าตกตะลึง แล้วคนที่ทำได้ยังไม่รู้ตัวอีกหรอเนี่ย ฉันรู้สึกเหมือนโลกหมุนก่อนจะถูกมาโคโตะกับฮิโรกิอุ้มขึ้น เฮ้ยพวกนายจะ หนึ่งสอง หนึ่งสอง ฉันถูกโยนขึ้นฟ้าหลายรอบ พอทุกคนรู้ว่าฉันทำอะไรได้ พวกเขาก็ยิ่งอารมณ์ดีเข้าไปใหญ่ บนอัฒจันทร์มีสองคนที่น้ำตาซึมด้วยความปลื้มใจเมื่อเห็นฉันถูกโยนขึ้นฟ้า ไดอิจิน้องชายกับพ่อของฉันคริสต่างกอดกันแน่นด้วยความภูมิใจ เขาทำได้แล้ว คือไม่ใช่แค่ขว้าง หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ ยังขว้าง perfect game อีก เหมือนฝันไปเลย คริสพูดน้ำเสียงเต็มไปด้วยอารมณ์ นี่คือหนึ่งในช่วงเวลาที่เขาภูมิใจที่สุดในชีวิต ถึงจะเป็นแค่รอบแรกของโคชิเองก็ตาม ตอนที่ สองร้อยสามสิบสอง หลังจากกลับมาที่สนามโค้ชก็สามารถควบคุมสถานการณ์ให้ทุกคนสงบลงได้ในที่สุด เพราะผู้จัดงานต้องเตรียมทุกอย่างสำหรับการแข่งขันนัดถัดไป ทุกคนเดินกลับไปที่สนามเพื่อทำความเคารพตามพิธี ขอบคุณสำหรับเกมนี้ สายตาของฉันจับจ้องไปที่เด็กเกเรร่างสูงที่เหมือนจะฟื้นจากอาการกระทบกระเทือนสมองแล้ว ถึงจะเป็นเอสของทีมแต่เขากลับดูสงบกว่าผู้เล่นคนอื่นๆที่กำลังร้องไห้ ทัตสึโอะดูเหมือนจะมีอารมณ์ปะปนกันไป ส่วนฉันก็แค่ยิ้มให้ มีแต่คนที่ไม่แคร์เบสบอลเท่านั้นแหละที่จะทำหน้าเฉยชาได้แบบนั้น มันชัดเจนว่าการแข่งขันนัดนี้ส่งผลกระทบกับเด็กคนนั้นมาก หลังจากโค้งคำนับเคอิก็สบตากับฉันเขายักหน้าให้ด้วยความขอบคุณฉันเองก็ตอบกลับไปเช่นกัน โอเค รีบไปห้องล็อกเกอร์กันเถอะ โค้ชฮานาดะพูดพลางเร่งให้ทุกคนออกจากสนาม ถ้าชักช้าไปกว่านี้อาจทำให้ตารางแข่งรวน เพราะวันนี้ยังเหลืออีกตั้งสามเกม ฉันหันไปเห็นกลุ่มคนหน้าตาไม่คุ้นยืนอยู่ข้างโค้ช พอเห็นไมโครโฟนเครื่องบันทึกเสียงกับสมุดจดในมือก็ไม่ต้องเดาให้ยากเลยว่าพวกเขาคือสื่อมวลชน เคนขอสัมภาษณ์สักหน่อยได้ไหม หนึ่งในนั้นถามด้วยน้ำเสียงตื่นเต้น แต่ยังไม่ทันที่ฉันจะตอบผู้หญิงคนหนึ่งในชุดเดรสเข้ารูปแต่ดูเป็นทางการ มีสูทคลุมไหล่ก็เดินเข้ามาขัดจังหวะ ขอโทษนะคะ พวกเราขอสัมภาษณ์ก่อนค่ะ เธอยิ้มกว้างเผยฟันขาวสะอาดตา ถึงจะมีเสียงบ่นเบาๆ แต่ก็ไม่มีใครกล้าพูดอะไรออกมาตรงๆ สวัสดีค่ะเคน ฉันมิยาฟุคุดะจาก เอ็น เอช เค ยินดีที่ได้พบกันนะคะ เธอโค้งให้เล็กน้อยจนเผยให้เห็นเนินนอกที่ซ่อนอยู่ในชุดเดรส ฉันรู้สึกได้ทันทีว่าหน้าร้อนวูบขึ้นมา ตรวจพบความดันโลหิตสูงแนะนำให้ผู้ใช้ถอยออกจากพื้นที่ ปกติฉันคงจะโวยวายใส่มิกะไปแล้ว แต่ครั้งนี้สมองกลับคิดวนไปมา เอ็น เอช เค คือช่องทีวีระดับประเทศที่ถ่ายทอดสดโคชิเองไปทั่วญี่ปุ่น ถ้าทำอะไรเปิ่นๆออกทีวีคงอายแย่ มิกะใช้โป๊กเกอร์เฟที ขอร้องล่ะ รับทราบ เออผมเคนครับ เช่นกันครับ ฉันตอบในที่สุดพลางโค้งกลับไป ผู้หญิงตรงหน้าฉันนี่เรียกว่าสวยสะกดใจเลยก็ว่าได้ ดูอายุประมาณ ยี่สิบ กลางๆถึงปลายปลายหน้าตาน่ารักนุ่มนวลแถมหุ่นยังเป๊ะทุกสัดส่วน คงไม่มีผู้ชายญี่ปุ่นคนไหนกล้าปฏิเสธว่าเธอไม่ใช่สเปค นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะถ่ายทอดสดในอีก สามสิบ วินาที ฉันจะถามไม่กี่คำถามนะคะ ตอบตามสบายเลย มีอยากดูร่าเริงแต่ก็ยังคงความเป็นมืออาชีพอยู่ในที ฉันแอบคิดในใจว่าถ้าเธอไม่เป็นนักข่าว คงไปเป็นไอดอลได้สบายด้วยหน้าตาและบุคลิกแบบนี้คงทำให้หนุ่มโสดทั้งประเทศลุกฮือแน่ ฉันรู้สึกประหม่าแต่เพราะมีทักษะ poker face เลยไม่มีใครสังเกตเห็นถ้าไม่ติดว่าฉันขยับตัวไปมาคงเนียนสุดๆแล้ว ถ่ายทอดสดใน ห้า สี่ สาม ชายที่อยู่หลังกล้องนับถอยหลัง พร้อมส่งสัญญาณมือเมื่อเหลือสองวินาทีสุดท้าย พอเริ่มถ่ายทอดสดมิยาก็เปล่งประกายขึ้นมาทันทีบุคลิกสดใสร่าเริงยิ่งกว่าเดิม ตอนนี้เราอยู่กับเอซของโยโกฮาม่า เคนทาคากิผู้ที่กลายเป็น pitcher คนแรกในประวัติศาสตร์กว่า หนึ่งร้อย ปีของโคชิเองที่ขว้าง perfect game ได้ นี่ยังไม่นับว่านี่คือแมตช์เปิดตัวของเขาในฐานะเฟรชชี่อีกด้วย คำพูดของเธอทั้งลื่นไหลและน่าสนใจจนฉันเองยังตกใจ เพราะหนึ่งฉันไม่รู้ตัวเลยว่าขว้าง perfect game และสองนี่เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์โคชิเองด้วย แต่ยังไม่ทันจะคิดอะไรต่อคำถามก็ถูกยิงใส่ทันที เคนรู้สึกยังไงบ้างหลังจากเกมประวัติศาสตร์แบบนี้ เธอถามพลางยื่นไมค์มาตรงหน้า ฉันเงียบไปชั่วครู่คงเพราะความประหม่านี่เป็นครั้งแรกที่ออกทีวีแถมไม่มีประสบการณ์อะไรเลยยิ่งทำให้ตื่นเต้นเข้าไปใหญ่ ขณะที่คิดว่าคงไม่มีวันกล้าตอบเสียงเรียบๆก็ดังขึ้นในหัว กำลังใช้ focus protocol ทันทีที่ได้ยินแบบนั้นความประหม่าก็หายวับไปเหมือนไม่เคยมี สมองที่เคยคิดฟุ้งซ่านก็กลับมาเป็นปกติ ก่อนที่ความเงียบจะน่าอึดอัดเกินไป ฉันก็ตอบออกไปได้ รู้สึกดีมากครับ ขอบคุณครับ มิยาถึงจะดีใจที่ได้เป็นคนแรกที่ขว้าง perfect game ที่โคชิเอง แต่ที่ตื่นเต้นกว่าคือทีมเราชนะรอบแรกแล้วได้เข้ารอบต่อไปครับ น้ำเสียงมั่นใจและสีหน้า poker face ของฉันทำให้คนฟังรู้สึกสบายใจไม่มีความหยิ่งเลยดูเป็นเด็กหนุ่มที่มีมารยาทดี เยี่ยมมากค่ะ แล้วคิดว่าที่ขว้าง perfect game ได้เป็นเพราะ fastball หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงหรือเปล่า ฉันส่ายหัวแทบจะทันที ถ้าไม่มีการนำเกมที่ดีจาก catcher ยูตะ ต่อให้ขว้างเร็วแค่ไหนก็ไม่มีประโยชน์ครับ แล้วก็การรับลูกของทีมเราก็มีส่วนช่วยมากเหมือนกัน รอยยิ้มกว้างปรากฏบนใบหน้ามียะเมื่อได้ยินคำตอบของฉัน เด็กคนนี้เกิดมาเพื่อสิ่งนี้จริงๆ เธอคิดในใจ ถ่อมตัวมากเลยนะคะ แล้วทำไมถึงเลือกมาเรียนที่โยโกฮาม่าไฮแทนที่จะไปโรงเรียนเบสบอลชื่อดัง ฉันตอบอย่างไม่ลังเล โค้ชใหญ่เป็นคนที่ผมเคารพมากครับ ถ้าไม่มีเขาทีมเราคงไม่มาถึงจุดนี้ได้ ผมตัดสินใจเองว่าจะมาโยโกฮาม่า มียาเลิกคิ้วขึ้นสัญชาตญาณนักข่าวบอกเธอว่ามีอะไรน่าสนใจซ่อนอยู่ในคำพูดนี้ ที่บอกว่าตัดสินใจเองหมายความว่ามีข้อเสนอจากที่อื่นด้วยหรอ ฉันแอบยิ้มในใจพอนึกถึงบางคนที่เคยบอกให้เลิกเป็น pitcher เพื่อแลกทุนการศึกษา แต่ฉันเลือกจะตอบแบบสุภาพ เพราะยังไงก็ต้องเจอกับไดอิจิในรอบรอง ถ้าทั้งสองทีมยังชนะต่อไปได้ ขอไม่ตอบครับ แม้จะรู้สึกหงุดหงิดเล็กน้อยในใจ แต่มิยาก็ยังคงรอยยิ้มไร้ที่ติของเธอไว้ มีใครที่อยากเจอในโคชิเองปีนี้ไหม คราวนี้ฉันปิดทักษะ poker face เอง แล้วก็ยิ้มกว้างออกมา นี่คือสิ่งที่ฉันกับไดอิจิสัญญากันไว้ ผมอยากเจอโอซาก้าโทอินในรอบรองอยากเจอกับน้องชายผมไดอิจิครับ ดวงตาของมิยะเป็นประกายก่อนจะเติมเชื้อไฟเข้าไปอีก มีอะไรอยากฝากถึงโอซาก้าหรือถึงน้องชายไหมครับ ครั้งนี้ฉันเผลออินจัดมองตรงเข้าไปในเลนส์กล้องหยุดนิ่งเพื่อสร้างจังหวะ อย่าแพ้ล่ะ มิยะจึงกับชะงักไปนิดแต่ก็กลับมาเป็นมืออาชีพได้อย่างรวดเร็ว ทุกท่านได้ยินแล้วนะคะ ดิฉันมิยาฟุรุกะและนี่คือแขกรับเชิญของเราเคนทาคากิฝากติดตามเกมถัดไปที่จะเริ่มในอีก สามสิบ นาทีด้วยค่ะ ตอนที่ สองร้อยสามสิบสาม โค้ชฮานาดะถามหาคำแนะนำร้านราเมงจากคนท้องถิ่นระหว่างเดินออกจากสนาม เพราะเขาไม่คิดว่าเคนจะทำได้จริง ไม่ใช่แค่การทัตสึโอะออกจากเบสได้ แต่ยังไม่ให้ใครตีได้สักคนเดียว หลังจากอธิษฐานเงียบๆให้กับบัญชีธนาคารของตัวเอง เขาก็นำกลุ่มวัยรุ่นหิวโซออกจากสนามไปยังร้านราเมงที่ใกล้ที่สุด โชคดีที่อยู่แค่ สี่ร้อยห้าสิบ เมตรจากสนาม เห็นโฮมรันของฉันไหมมันแบบว่าตู้ม เสียงดังของมาโคโตะดังแทรกเสียงรถบนถนน ขณะที่เขาเอาแขนใหญ่หล่ำของตัวเองพาดบ่าทัตสึยะ สีหน้ากวนๆรอคำตอบจากอีกฝ่าย ก็ก็โอเคแหละ ทัตสึยะพึมพำเบาๆ เขารู้ดีว่าต้องเจอแบบนี้ตั้งแต่เห็นลูกตีสุดยอดในสนาม และตอนนี้ก็คือเวลาชดใช้กรรม คนอื่นๆในกลุ่มยังคงคึกคักจากชัยชนะเล่าถึงจังหวะต่างๆในเกมด้วยความตื่นเต้น อุรุวากาคุเอ็นจากไซตามะเป็นคู่แข่งต่อไป พวกเขาเคยเป็นทีมแกร่งมาก่อน แต่ได้ยินว่าครั้งนี้เป็นโคชิเองครั้งแรกในรอบเกือบสิบปี ฮิโรกิพูดอย่างครุ่นคิด มันไม่ใช่เรื่องแปลกที่โรงเรียนจะไม่ได้ไปแข่งระดับประเทศหลายปี โดยเฉพาะจังหวัดที่มีการแข่งขันสูง เพราะแต่ละจังหวัดส่งได้แค่ทีมเดียว ยกเว้นโตเกียวกับฮอกไกโดที่ได้โควต้าสองทีม ฉันฟังแบบครึ่งครึ่งกลางๆ มันยังรู้สึกไม่จริงเลยที่ตัวเองขว้างเพอร์เฟกต์เกมได้ตั้งแต่ลงสนามระดับประเทศครั้งแรก ระหว่างเม่อเม่อฉันก็เห็นชิโร่จากหางตาสีหน้าเขาดูปนเปไปหมด แต่ฉันกลับเข้าใจมันดี เขาเคยทำหน้าแบบนี้ตอนโดนดรอปเป็นตัวสำรองปีที่แล้วที่เซโกะ ได้แค่นั่งดูทีมชนะโดยไม่มีส่วนร่วม มันอึดอัดสุดๆ นี่คือเวทีที่ใหญ่ที่สุดของเบสบอลมัธยม ฉันนึกไม่ออกเลยว่าเพื่อนจะรู้สึกแย่ขนาดไหน จะช่วยให้เขาดีขึ้นยังไงดีนะ ฉันคิดในใจ ต้องระวังเวลาให้คำแนะนำ เพราะชิโร่อาจจะเข้าใจผิด ถ้าฉันเองก็เป็นตัวสำรองเหมือนกันคงแย่กว่านี้ ถึงแล้วทุกคน โค้ชฮานาดะหยุดอยู่หน้าตึกขนาดกลาง เพราะพวกเราออกมาก่อนที่แมตช์สุดท้ายจะเริ่ม เลยไม่มีคิวรอเข้า พนักงานก็ดูไม่ตกใจอะไรที่มีคนเกือบ ยี่สิบ คนเดินเข้าไป แสดงว่าคงชินกับลูกค้าเยอะๆ พวกเรานั่งกันจนเกือบครึ่งร้าน ทีเอาเซตพิเศษ ยี่สิบ ที่ครับ โค้ชฮานาดะตะโกนสั่งเสียงสั่นตอนพูดจำนวน เสียงหัวเราะมืดมนแผ่ไปทั่วร้าน ทุกคนขำกับความลำบากของโค้ช แต่ก็ซาบซึ้งที่เขาดูแลพวกเราแม้จะซ้อมโหดแค่ไหนก็ตาม ขอไข่เพิ่มด้วย มาโคโตะพูดเสียงดัง ฉันด้วย ขอหมูเพิ่มได้ไหม หน้าโค้ชฮานาดะแดงขึ้นก่อนจะโพล่งออกมาอย่างหมดความอดทน ไม่เอาเพิ่มนี่ไม่ใช่ข้อตกลงนะ โค้ชครับ แต่เคนขว้าง perfect game ก็ไม่ใช่ข้อตกลงเหมือนกัน ทัตสึยะพูดพลางยิ้มกวน ยังไม่ทันที่โค้ชจะตอบเสียงเห็นด้วยก็ดังขึ้นทั่วร้าน ยกเว้นฉันที่มองทัตสึยะนิ่งๆ หมอนี่นี่นะฉวยโอกาสเก่งจริง ฉันคิดในใจพลางส่ายหัว โค้ชฮานาดะหน้าแดงกว่าเดิมเมื่อโดนลูกทีมรุมแกล้ง ใจเขาสับสนระหว่างบัญชีธนาคารที่น่าสงสารกับบทลงโทษที่ควรจะให้หลังจบแข่งระดับประเทศ Perfect Game หรอ พวกเธอคือทีมเบสบอลโยโกฮาม่าไฮใช่ไหม เจ้าของร้านที่อยู่ในครัวโผล่หัวออกมา สีหน้าเต็มไปด้วยความคลั่งไคล้ ไม่แปลกใจเพราะร้านอยู่ใกล้สนามโคชิเอง ใช่ครับ คุณต้องเคยได้ยินชื่อทีมเราแน่ๆ มาโคโตะพูดพลางยืดอก แน่นอนใครจะลืมชื่อเคนทาคากิกับทีมโยโกฮาม่าไฮได้ล่ะ เจ้าของร้านยิ้มตอบ หน้าเจ้ามาโคโตะหมอยลงทันทีที่ได้ยิน ฮ่าฮ่าฮ่าเขารู้จักแต่เคนไม่รู้จักกัปตัน ทัตสึยะที่เมื่อกี้ยังหมอยเพราะโดนมาโคโตะขิง ตอนนี้อารมณ์ดีขึ้นทันตา โอ้ย เหมือนนัดกันไว้หนุ่มหล่อโดนหมัดอัปเปอร์คัตเข้าท้อง ล้มลงไปกองกับพื้นอย่างหมดท่า ขอถ่ายรูปกับเอดของทีมแล้วให้เซ็นอะไรให้หน่อยได้ไหมครับ เดี๋ยวผมแถมท็อปปิ้งฟรีให้ทุกคนเลย เจ้าของร้านถามโค้ช ตกลง เซจิยื่นมือไปจับทันทีที่ได้ยินคำว่า ฟรี หา ฉันยังงงๆอยู่ก็โดนคุณป้าเจ้าของร้านลากแขนออกจากเก้าอี้ไปถ่ายรูปกับเจ้าของร้านและคุณป้าแบบมองง เฮเคียนยิ้มหน่อย โค้ชพูดพลางถือกล้องรู้สึกเหมือนกระเป๋าตังตัวเองโล่งขึ้นทันที เสียงนาฬิกาปลุกดังแหวกความมืดในห้อง ปลุกชายคนหนึ่งจากนิทราอันตื้น เขาพยายามคว้านาฬิกาหลายครั้งแต่พลาดหมด สุดท้ายต้องลืมตาอย่างงัวเงียแล้วหาต้นเสียง พอปิดนาฬิกาได้เขาก็ถอนหายใจยาวด้วยความเหนื่อยล้า ตอนที่ สองร้อยสามสิบสี่ นาโอกิดินงัวเงียเหมือนซอมบี้ออกจากเตียง ตรงไปที่ครัวเพื่อชงกาแฟถุงใต้ตาขนาดใหญ่กับหนวดเคราที่ขึ้นรอบคางเป็นหลักฐานชัดเจนว่าเขานอนไม่พอ หลังจากเปิดม่านและดื่มกาแฟจนหมดแก้ว เขาถึงเริ่มรู้สึกเหมือนเป็นมนุษย์ขึ้นมาหน่อย หรือว่าฉันจะแก่เกินไปสำหรับเรื่องแบบนี้แล้วนะ เขาพึมพำพลางจ้องก้นถ้วยกาแฟในมือ ทุกปีช่วงหน้าร้อนเขาต้องเดินทางทั่วประเทศเป็นสัปดาห์สัปดาห์เพื่อสอดส่องหาดาวรุ่งให้โอซาก้า โทอินเงินเดือนก็ดีเพราะโรงเรียนทุ่มงบให้กับเบสบอลเต็มที่ แต่เขาก็เริ่มรู้สึกเหนื่อยล้า เขายืดตัวแล้วเดินไปหยิบแจ็คเก็ตที่แขวนอยู่บนเก้าอี้ ล้วงกระเป๋าหาซองบุหรี่แล้วเคาะก้นซองเพื่อจะหยิบออกมามวนหนึ่ง อ่ะ พอเห็นว่าบุหรี่หมดซองเขาก็ได้แต่ด่าตัวเองในใจที่ขี้เกียจเกินไป บุหรี่เป็นนิสัยเสียที่ติดมาตั้งแต่สมัยมหาลัย เขารีบออกจากบ้านไปที่ร้านสะดวกซื้อแถวๆนั้นซื้อหนังสือพิมพ์ติดมือมาด้วย กลับถึงบ้านเขาตรงไปที่ระเบียงจุดบุหรี่สูบแล้วถอนหายใจอย่างสบายใจเมื่อควันร้อนๆไหลผ่านลำคอและปอด ด้วยความเคยชินเขาหยิบหนังสือพิมพ์ขึ้นมาเปิดดู ก่อนจะพลิกไปหน้ากีฬาในฐานะอดีตสตาฟในลีกอาชีพกว่าสิบปีเขายังชอบตามข่าววงการอยู่เสมอ แต่พอเห็นบทความใหญ่กับรูปภาพบนหน้าหนังสือพิมพ์ ดวงตาเขาก็เบิกกว้างด้วยความตกใจ เฟรชชี่ขว้างเพอร์เฟกต์เกมครั้งแรกในประวัติศาสตร์โคชิเอง สายตาเขาจับจ้องไปที่รูปเหนือบทความ ใบหน้าวัยรุ่นที่ดูมีเชื้อสายต่างชาติเล็กน้อยกับดวงตาคมๆนั่นดูคุ้นตาแต่เขานึกไม่ออกว่าเคยเจอที่ไหน นาโอกิตัดสินใจอ่านบทความเพื่อหาชื่อของเด็กคนนั้น เปิดตัวสุดตะลึงของเคนทาคากิเฟรชชี่ที่ขว้างลูกได้เร็วถึง หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง หนึ่งร้อย ไมล์ต่อชั่วโมง ในเกมแรกที่โคชิเองไม่เพียงแต่ขว้างเพอร์เฟกต์เกม แต่ยังตีโฮมรันได้ถึงสองครั้ง พาทีมโยโกฮาม่าหนุ่มคว้าชัยชนะ เคนทาคากิ นาโอกิเอามือจับคางลูบหนวดเคราอย่างครุ่นคิด ทำไมชื่อมันคุ้นๆนะ บึสบึส เสียงโทรศัพท์สั่นปลุกเขาออกจากภวังค์เขาเหลือบดูหน้าจอเห็นว่าเป็นโค้ชโทรมา สวัสดีครับโค้ช นาโอกิออกเสียงอย่างงัวเงีย เห็นข่าวหรือยัง โค้ชถามกลับทันทีโดยไม่ทักทาย ปืมดูเหมือนโยโกฮาม่าจะได้พิชเชอร์ดีๆมาคนหนึ่ง น้ำเสียงเขาเฉยๆ เพราะรู้ว่าทีมตัวเองยังแข่งในทัวร์นาเมนต์อยู่ เขาไม่อยากให้โค้ชคิดว่าเขากังวล โดยเฉพาะอย่างยิ่งเพราะเขาเป็นคนสอดส่องหานักกีฬาส่วนใหญ่ในทีมชุดนี้ตลอดสามปีที่ผ่านมา ความเงียบอึดอัดปกคลุมปลายสายทำให้นาโอกิรู้สึกกระสับกระส่าย อับเออมีแค่นี้หรอครับโค้ชเขาถามเปลี่ยนสรรพนามอย่างระวัง เฮ้อนายไม่รู้จักเด็กคนนั้นจริงๆหรอ โค้ชถอนหายใจแล้วถามกลับน้ำเสียงแฝงความผิดหวัง รู้จักเออหน้าคุ้นๆนะครับ แต่ผมเห็นเด็กเล่นเยอะเพราะงานนี่แหละ ถึงจะพูดแบบนั้นแต่นาโอกิก็จ้องรูปในหนังสือพิมพ์พยายามนึกให้ได้ เคน ทาคากิ ทาคากิ ร่างทั้งร่างของนาโอกิเหมือนถูกไฟช็อต ข้อมูลสำคัญผุดขึ้นมาในหัวทันที พอคิดถึงไดอิจิกับเรื่องวุ่นวายตอนทุนการศึกษาครั้งก่อน ทุกอย่างก็กลับมา แต่แต่เด็กคนนั้นตอนมาทดสอบยังขว้างได้แค่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง เองไม่ใช่หรอ ไม่มีทางที่คนคนเดียวจะพัฒนาได้ขนาดนี้ในเวลาไม่ถึงปี ตอนนั้นเขาขว้างด้วยแขนซ้าย โค้ชพูดเรียบๆ อะไรนะ เขาไม่ได้ขว้างซ้ายหรองั้นแปลว่าอาการบาดเจ็บหายแล้ว นาโอกิรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกลับหัวกลับหางจนแทบไม่เชื่อหูตัวเอง แต่ความจริงก็อยู่ตรงหน้า ฉันก็คิดว่างั้น เฮ้อฉันก็คิดไว้ว่าคงต้องเสียดาย แต่ไม่คิดว่าจะเร็วขนาดนี้ แถมเวอร์ขนาดนี้ โค้ชถอนหายใจอีกครั้งเสียดายโอกาสที่พลาดไป พวกเขาเคยมีโอกาสได้ตัวสองพี่น้อง คนหนึ่งเป็นแคชเชอร์อัจฉริยะอีกคนเป็นพิชเชอร์มหัศจรรย์แค่คิดถึงแบตเตอรี่เฟรชชี่คู่นี้ก็รู้สึกตื่นเต้นแล้ว หัวใจนาโอกิมดิ่งลงมันไม่บ่อยที่เขาจะพลาดแต่ครั้งนี้มันระเบิดใส่หน้าเต็มๆ โคชิเองจัดมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า กว่าร้อยปี แต่เคนเป็นพิชเชอร์คนแรกที่ขว้างเพอร์เฟกต์เกมในทัวร์นาเมนต์ ถ้านั่นยังไม่พอจะพิสูจน์พรสวรรค์กับศักยภาพของเด็กคนนี้ ก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วผอมอไม่รู้จะพูดอะไรเลยครับ นาโอกิยอมรับเขาเหนื่อยล้าจากการเดินทางและอดนอนอยู่แล้ว แต่ดูเหมือนซัมเมอร์นี้จะหนักกว่าเดิม ไม่เป็นไรตอนนี้เราทำอะไรไม่ได้แล้ว ทีมเราก็ยอดเยี่ยมนายเองก็มีส่วนสำคัญฉันไม่เคยสงสัยในฝีมือนาย นาโอกิเงียบไปพักหนึ่งก่อนจะพยักหน้า ขอบคุณครับโค้ชผมก็เชื่อใจโค้ชเหมือนกัน น้ำเสียงเขาเต็มไปด้วยความขอบคุณ หลังวางสายนาโอกิก็นั่งเอนหลังลงบนเก้าอี้ หยิบบุหรี่ขึ้นมาจะสูบ แต่เพราะปล่อยทิ้งไว้นานมันก็ดับไปแล้วเขาจึงวางมันลงในที่เขี่ยบุหรี่ หรือว่าควรจะเลิกดี เขาพูดขึ้นมา แต่ก็ไม่แน่ชัดว่าเขาหมายถึงอะไรแน่ ตอนที่ สองร้อยสามสิบห้า หลังจากที่ทีมของพวกเรากินราเมงกันจนอิ่มแปร่ ในที่สุดก็กลับมาถึงที่พักตอนพระอาทิตย์ใกล้ตกดิน ดูเหมือนว่าอะดรีนาลีนจากชัยชนะจะหมดเกลี้ยงแล้ว เพราะแต่ละคนดูหมดแรงกันทั่วหน้า แม้จะชนะได้อย่างง่ายดายบนกระดาษ แต่ความจริงแล้วทุกคนต่างก็เหนื่อยล้า เพราะต้องเกรงตลอดเวลาที่ถูกจ้องมองโดยผู้ชมเป็นพันในสนามที่แน่นขนัด พวกเรายังเป็นแค่วัยรุ่นมันก็ไม่แปลกหรอกที่จะรับมือกับสถานการณ์แบบนี้ได้ไม่ดีเท่าผู้ใหญ่ ในญี่ปุ่นเองก็แทบไม่มีกีฬาไหนที่ได้รับความสนใจจากคนดูมากเท่าเบสบอลมัธยมปลายแบบนี้ ส่วนใหญ่พอถึงที่พักก็ตรงดิ่งเข้าห้องน้ำ อาบน้ำเตรียมตัวเข้านอนด้วยท้องที่อิ่มเต็ม พร้อมจะหลับสบายเคนเองก็เป็นหนึ่งในนั้นรู้สึกถึงความเหนื่อยล้าทางจิตใจจากเกมที่เพิ่งจบไป แต่ก็ยังมีบางอย่างติดค้างในใจ ตั้งแต่ตอนที่เขาขว้างลูกสุดท้ายของอินนิ่ง เขาแน่ใจว่าตัวเองได้ยินเสียงแจ้งเตือนจากระบบ แต่ยังไม่มีโอกาสได้เช็ค มันเหมือนกับคนติดยาที่ต้องรอให้ไม่มีใครอยู่รอบตัวถึงจะได้เปิดระบบดู พอได้กระโดดเข้าห้องน้ำเคนก็อดไม่ได้ที่จะเปิดหน้าต่างระบบขึ้นมาดู ภารกิจหนึ่ง ทำให้ผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามสไตรเอาห้าสิบคนเศษยี่สิบเจ็ดส่วนห้าสิบ ภารกิจสอง ตีโฮมรันหกครั้งเศษสองส่วนหก ภารกิจสาม เข้ารอบแปดทีมสุดท้ายโคชิเอง ภารกิจสี่ เข้ารอบรองชนะเลิศโคชิเอง ภารกิจห้า เข้ารอบชิงชนะเลิศโคชิเอง ภารกิจหก ชนะการแข่งขันระดับประเทศ ภารกิจเจ็ด ได้รับรางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำทัวร์นาเมนต์ รางวัล ภารกิจหนึ่ง สามพัน Major Point ภารกิจสอง สามพัน Major Point ภารกิจสาม เจ็ดพัน Major Point ภารกิจสี่ เจ็ดพัน Major Point บวกตั๋วลอตเตอรี่ระดับ Gold ภารกิจห้า หนึ่งหมื่น Major Point บวกตั๋วลอตเตอรี่ระดับ Gold ภารกิจหก หนึ่งหมื่นห้าพัน Major Point บวกยาเพิ่มสมรรถภาพทางกายเกรด เอส เอส ภารกิจเจ็ด หนึ่งหมื่นห้าพัน Major Point บวกยาเพิ่มสภาพจิตใจเกรด เอส เอส ภารกิจลับ ตั๋วแพลตินัม ติง ขอแสดงความยินดีผู้ใช้ได้ทำภารกิจลับสำเร็จ ขว้างชัตเอาท์ ได้รับ ตั๋วแพลตินัม ตรวจพบว่าผู้ใช้ทำภารกิจเกินเป้า กำลังมอบรางวัลเพิ่มเติม กำลังคำนวณ ได้รับ ตั๋วเลือกทักษะ ดวงตาของฉันเบิกกว้างกับข้อความยาวเหยียดที่ปรากฏตรงหน้า รู้สึกว่าร่างกายที่เหนื่อยล้ากลับร้อนวูบขึ้นมาด้วยความตื่นเต้น ไม่มีอะไรจะดีไปกว่าการได้รับรางวัลจากระบบ โดยเฉพาะเวลาที่ไม่ได้คาดหวังมาก่อน ฉันไม่เคยเห็นทั้งตั๋วเลือกทักษะหรือว่าตั๋วแพลตินัมมาก่อน เลยรีบกดเข้าไปดูคำอธิบายทันที ตั๋วแพลตินัมมอบความสามารถหนึ่งอย่างให้ผู้ใช้ ตั๋วเลือกทักษะ เลือกทักษะจากรายการที่กำหนด แม้คำอธิบายของตั๋วเลือกทักษะจะดูเรียบง่าย แต่ตั๋วแพลตินัมยังคงเต็มไปด้วยความลึกลับ ถึงอย่างนั้นฉันก็อดตื่นเต้นไม่ได้ เพราะไม่เคยมีโอกาสเลือกทักษะเองมาก่อน ที่ผ่านมาทุกอย่างต้องพึ่งดวงหมุนวงล้อเงินหรือทองได้อะไรมาก็ต้องรับไว้แต่ตอนนี้ฉันมีโอกาสเลือกเองเลือกสิ่งที่จำเป็นที่สุด ฉันรีบอาบน้ำให้เสร็จแล้วเตรียมตัวเข้านอน พอเดินเข้าห้องมาก็เห็นว่าครึ่งทีมกำลังจะเข้านอนกันแล้ว แต่กว่าทุกอย่างจะเงียบพอให้ใช้ระบบได้จริงๆ ก็ผ่านไปอีกชั่วโมงหนึ่ง ฉันไม่อยากให้ใครมาเห็นว่ากำลังจิ้มอากาศอยู่ ไม่รอช้าฉันเข้าไปที่คลังแล้วใช้ตั๋วเลือกทักษะทันที ใช้ตั๋วเลือกทักษะ กรุณาเลือกหนึ่งทักษะจากรายการด้านล่าง Eagle Eye มองเห็นเส้นทางของลูกขว้างที่เข้ามา ช่วยให้รู้ว่าควรตีหรือปล่อยลูกไหนในกรอบสไตรค์ Perfect Throw เพิ่มค่าการรับลูกบวกสองเวลาขว้างขึ้น Runner Stealth Base Runner เพิ่มความคล่องตัวบวกหนึ่งเวลาขโมยเบสโอกาสถูกจับได้จะน้อยลง ภาวะผู้นำ เพิ่มความสามัคคีและการประสานงานของทีมขณะผู้ใช้อยู่ในสนาม Pitching Variety เพิ่มความสามารถในการเรียนรู้ลูกขว้างใหม่ๆ ฉันเบิกตากว้างขณะไล่ดูทักษะที่ปรากฏบนหน้าต่างระบบ แต่ละอย่างก็ดูน่าสนใจทั้งนั้น แต่ก็มีบางอันที่เหมาะกับฉันมากกว่าในตอนนี้ ฉันตัด Perfect Throw กับ Stealth Base Runner ออกก่อนเลย เพราะฉันเป็น pitcher กับ Clean Up Hitter เป้าหมายหลักคือขว้างให้ฝ่ายตรงข้าม strike out หรือไม่ก็ตีโฮมรัน ตลอดชีวิตมัธยมฉันได้ขึ้นเบสแค่สองครั้งเอง ต่อมาก็คิดถึง Eagle Eye ทักษะนี้จะช่วยให้ฉันเลือกตีลูกได้ง่ายขึ้น ตีโฮมรันก็น่าจะเยอะขึ้นเหมาะกับสถานการณ์ตอนนี้สุดๆ แต่ถ้ามองระยะยาวมันก็ไม่ค่อยสมเหตุสมผล เพราะต่อไปถ้าไปเล่นอาชีพส่วนใหญ่ก็ต้องเลือกเล่นแค่ตำแหน่งเดียว ฉันยังคิดว่าตัวเองเป็น pitcher ก่อนเสมอ เลยจำใจตัด Eagle Eye ออกไป เหลืออยู่สองอย่างสุดท้ายภาวะผู้นำกับ Pitching Variety แม้ฉันจะกลายเป็นผู้นำในสายตาเพื่อนๆ โดยไม่รู้ตัว แต่ก็ไม่อยากรับภาระนั้นเท่าไหร่ เพราะยังอยากโฟกัสกับการพัฒนาตัวเองมากกว่า Pitching Variety เลยดูเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดในตอนนี้ ฉันมีแค่ fastball สุดโหดกับ forkball ที่ไม่ค่อยได้ใช้ เพราะมันเปลืองแขน ถ้ามี fastball หนึ่งร้อย ไมล์ต่อชั่วโมงเป็นอาวุธหลักแล้วเพิ่มลูก changeup กับ breaking ball เข้าไปอีก คงจะโหดสุดๆ โดยเฉพาะเมื่อคู่แข่งในอนาคตจะเก่งขึ้นเรื่อยๆ ยังไม่ต้องพูดถึงประโยชน์ระยะยาว ถ้าได้ไปเล่นอาชีพจริงๆ ไม่มีอะไรจะเหมาะไปกว่านี้แล้ว ฉันบอกตัวเองก่อนจะเอื้อมมือไปเลือกทักษะนั้น จบคลิปแล้วจะชอบหรือไม่ชอบก็กดไลค์กด Subscribe กันไว้ก่อน อย่าลืมคอมเมนต์คุยกันได้ล่ะ บาย.